ไอ้เหี้ยไม่เจ๊งไม่ มันรอตุ๋ยกูเต็มข้อนะ เอ้าโอ้โอ้ อะไรกันครับเนี่ยลงผิดผิดที่คือจบเลย เฉยไอ้งูไอ้เหี้ย บักกันเกิน skill bug กันเกิน เชียงงูข้างในเพื่อน skill bug กันเกินไม่ได้ละจบละอนาคตดับแล้วฉัน <laughs> กูทำอะไรวะเนี่ย ทำไม skill ไปลงแล้วมัน bug กันเกินขนาดนี้เนี่ย bug เกิน You drop the golem inside <laughs> แล้วกูทำไง